คืนเดียว สองพัน กว่าออเดอร์ สองพัน กว่ากล่องอะค่ะ เป็นตัวใหม่ Cannabis อะค่ะ ซึ่งเราใช้น้ำมันเทอร์ปีนจากกัญชง ถ้าเราไม่ลงมือทำอะค่ะ เราก็จะไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ถึงเราจะล้มเหลว เราก็เอาข้อล้มเหลวนั้นนะคะไปศึกษาแล้วก็ไปแบบเรียนรู้ได้อะค่ะ เริ่มต้นแบรนด์มาจากปัญหาจากคุณยายอะค่ะ เพราะว่าคุณยายค่อนข้างมีอายุแล้วก็เขามีปัญหาด้านการนอนหลับอะค่ะ เราก็เลยจะหาแบบกับ alternative product ที่แทนยานอนหลับที่จะให้ช่วยคุณยายนอนได้ดีขึ้น แล้วเราก็มาค้นพบว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมันมีเหมือนกับคุณสมบัติช่วยในการบำบัดอารมณ์บำบัดความเครียด แล้วช่วยในการนอนได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเหมือนกับไปลองซื้อมาดู ลองมา blend กลิ่นเองดู แล้วก็ให้คุณยายใช้ ปรากฏว่ามัน work ดี เราก็เลยใช้เองแจกเพื่อนบ้าง แล้วก็สุดท้ายก็เอามาขายอะค่ะ ตอนนั้นเหมือนกับเป็นช่วงที่ปิดเทอมแล้วก็ช่วงโควิดด้วยค่ะที่เราล็อกดาวน์แล้วเราต้องอยู่บ้านนะคะ เราก็อยากทำธุรกิจอยู่แล้ว เพราะเราชอบเป็นคนทำธุรกิจชอบขายของอะค่ะ พอเราเห็นว่า product อันเนี้ยมันน่าจะมี potential ที่แบบขายออกได้เราก็แบบลงมือทำขายเลย แรงบันดาลใจในการคิดกลิ่นก็จะเน้นไปที่ปัญหามากกว่าค่ะ อย่างเช่นเราจะดูว่ากลิ่นไหนเหมาะกับปัญหาไหน เราจะตั้งโจทย์ว่าเราอยากได้กลิ่นที่ช่วยในการนอนหลับ เราก็จะไปค้นหาข้อมูลดูว่าน้ำมันกลิ่นนี้ช่วยในการคลายเครียดไหม หรือว่าน้ำมันกลิ่นนี้ช่วยทำให้เราแบบสดชื่นขึ้น เราก็จะไม่ใส่ในสรรพคุณในการนอนหลับอะค่ะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ Cannabis อะค่ะ ซึ่งเราใช้น้ำมันเทอร์ปีนจากกัญชงอะค่ะซึ่งก็มีสรรพคุณหลายอย่างในนี้ อย่างเช่นช่วยในการหายใจสะดวก ช่วยแก้เมารถ แล้วก็ช่วยคลายเครียดได้ด้วยค่ะ ตอนนั้นเราไปแจกน้ำมันหอมระเหยขวดเล็กๆอะค่ะ ซึ่งเราดูว่าเป็นกลิ่นที่ช่วยในการหายใจสะดวก ช่วยแก้วิงเวียนนะคะ เพราะว่าแดดมันก็ร้อน ตอนนั้นอากาศก็ร้อนนะคะ คนก็เลยรู้จักกันช่วงนั้นด้วยค่ะ ที่เหมือนไปออกข่าวอะค่ะ เขาก็ชอบที่แบบเราตั้งชื่อด้วยค่ะ ตอนนั้นตั้งชื่อติดสติกเกอร์เขียนว่า Democracy อะค่ะ คืนเดียว สองพัน กว่าออเดอร์อะค่ะ สองพัน กว่ากล่องอะค่ะ ตอนนั้นก็มาจาก TikTok ด้วย แล้วก็มาจากหลายๆอย่างรวมกันนะคะ ตอนนั้นแบรนด์ก็เริ่มมีคนสนใจมากขึ้น แล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้น เหมือนกับพอคนได้ของไปอะค่ะ เขาก็ถ่ายลง story อะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกับเขาซื้อไปแล้วเขาก็ช่วยแชร์ให้แบบเยอะมาก จนเป็นที่รู้จักมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เข้าปีที่สองแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เงียบเหงาลงไปบ้างเพราะว่าโควิดค่ะ แต่ว่าก็พยายามจะเหมือนกับหา product ใหม่ๆ ให้ตัวเองขึ้นมาได้อะค่ะ จะเน้นขายออนไลน์เป็นหลักๆอะค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดหลายคนเขาก็ไม่สะดวกไปหน้าร้าน หรือว่าไม่สะดวกแบบออกจากบ้านนะคะ ก็จะมีเป็น TikTok บ้างลงคลิปอะค่ะ เพราะว่า TikTok ตอนนี้เป็นแพลตฟอร์มที่แบบกำลังมาแรงด้วย แล้วก็เป็น free platform ที่สามารถทำให้เราไปไวรัลได้ไวอะค่ะ อย่าง Twitter มันก็จะคล้ายกับ TikTok โดยที่แบบเราไม่ต้องมีผู้ติดตามเยอะก็ได้ คนก็สามารถ retweet ทวีตของเราอะค่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะเหมือนกับเป็นแบบ marketing free marketing อะค่ะ เราก็อยากจะแตกลายไปเป็น body care เพิ่มขึ้น แล้วก็ body lotion หรือว่า body oil อะค่ะ แล้วก็อยากจะเน้นเหมือนกับเครื่องหอมในบ้าน เช่นเทียน หรือว่าการไม้หอมมากขึ้นนะคะ อีก product หนึ่งที่เราจะทำในปีนี้ก็คือ Aroma Balm อะค่ะ ซึ่งเหมือน tagline ของแบรนด์นะคะ smell good feel good อะค่ะ แปลว่าเวลาได้กลิ่นที่มันดีอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกดีขึ้น อยากบอกคนที่อยากทำธุรกิจอะค่ะ อยากให้ค้นคว้าเยอะๆ แล้วก็กล้าลงมือทำเลยอะค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์คือคนรอบข้างหลายๆ คนเขาก็แบบอยากทำธุรกิจ แต่เขาก็แบบยังไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเขากลัวหรือว่าจะประการใดก็แล้วแต่ แต่ว่าสำหรับเชลเชลรู้สึกว่าถ้าเราไม่ลงมือทำอะค่ะ เราก็จะไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง คนไม่ทำเลยกับทำแล้วล้มเหลวมันก็ยังดีกว่าค่ะสำหรับเชล เพราะว่าถึงเราจะล้มเหลวเราก็เอาข้อล้มเหลวนั้นนะคะไปศึกษาแล้วก็ไปแบบเรียนรู้ได้อะค่ะ ยังไงยังไงมันก็ต้องมีทางออกเสมออะค่ะ